สวัสดีครับ พบกับแสงอรุณแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูทอดกันนะครับ ก็เมนูหมูอีกแล้วครับ ครับก็นี่เป็นหมูนะครับที่ผมหั่นไว้แล้วนะก็เป็นส่วนของสะโพกติดมันนะครับ1 กิโลนะครับ ก็ หั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้เลยครับขออนุญาตใช้มือครับนี่ ครับเป็นส่วนของสะโพกติดมันนะครับ ที่เรามาทำนะครับ ก็ ไม่เยอะครับ ไม่ยากครับใครก็ทำได้ครับ ก็ง่ายๆครับ เป็นสูตรง่ายๆครับ ก็ส่วนผสมของเราก็จะมีครับนี่ก็ สามเกลอนะครับ ก็ผมโขลกไว้เรียบร้อยแล้วกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยขาวครับ ก็กระเทียมเราไม่ต้องโขลกละเอียดมากครับ ก็ประมาณนี้ครับหยาบๆหน่อยก็ได้นะครับ ก็ใครชอบกระเทียมเยอะก็ ใส่เพิ่มได้นะครับ ก็กระเทียมก็ประมาณ6ช้อนนะครับ แล้วก็ พริกไทยขาวก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็รากผักชีประมาณ2-3รากนะครับ แล้วก็นี่ก็ น้ำตาลครับน้ำตาลมะพร้าวครับ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ นี่ผม ใช้น้ำตาลมะพร้าวครับ ก็2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ รสดีครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นี่ก็ เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ก็6ช้อนโต๊ะครับต่อหมู1กิโลครับที่ผมใช้อยู่ ส่วนนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ หอยนางรมซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครับที่ส่วนผสมครับส่วนผสมของวันนี้นะครับ ก็ ลองเอาไปทำทานดูครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืม ครับ เกลือครับก็เกลือก็ประมาณ ครึ่งช้อนชานี่ครับ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับ ก็ เราก็จะมาดูการ หมักกันนะครับ ก็ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยครับนี่ส่วนผสมครับก็กระเทียมรากผักชีนะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ น้ำซอสนะครับ ใส่ลงไปเลย ครับ ใครกรณีทำเยอะก็อัตราส่วนเพิ่มตามนี้ได้เลยครับ ก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงครับน้ำตาลทรายก็ประมาณสักครึ่งช้อนครับน้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยชอบหวานก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายแดง ครับใส่ครับไปเลย ครับ แล้วก็ รสดีครับ1ช้อนโต๊ะ ครับ แล้วก็ แป้งทอดกรอบครับลงไปเลย ตามปกติแป้งนี้เราต้อง ผสมน้ำก่อนครับผสมน้ำเย็นนะครับแล้วก็ค่อยเอามาเทราดนะครับหรือ น้ำหมักแล้วก็ทำแยกแล้วค่อยมาเทราดครับนี่ผมทำอัตราน้อยครับผมก็เลย หมัก ทีเดียวเลยครับใส่ทีเดียวเลยนะครับเพราะลืมนะครับก็เติมน้ำเย็นลงไปด้วยนะครับ ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำเย็นครับแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่คือ ที่ผมทำกินครับขออนุญาตใส่ถุงก๊อบแก๊บเหมือนเดิมนะครับ ถุงมือไม่มี นะครับ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้าเลยครับ นี่หมู1 กิโลนะครับ อัตราส่วนทำตามนี้ได้เลยครับ หมัก ขยำขยำนะครับ คลุกเคล้า ให้ เข้ากันนะครับ พอเรา คลุกให้เข้าเนื้อเข้าอะไรกันแล้วก็ให้เราไปหมัก ใส่ฟิล์ม นะครับปิดให้ดีแล้วก็เอาไป หมักไว้แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับประมาณสัก2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ค่อยเอามาทอดนะครับ เราต้องทอดตอนเย็นๆครับเนื้อมันจะได้นุ่มนะครับ กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับก็ เพื่อนๆนะลองเอาไปทำทานดูครับ สูตรนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเมนู วันนี้ของผมเหมือนกันครับ หมูทอดนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อย่างนี้เลยครับ เนื้อ น่าอร่อย ไม่ว่าส่วนไหนของหมูครับก็เอาสูตรนี้ไปทำได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าสันนอกสันในนะครับส่วนไหนของหมูก็ ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสะโพกติดมันหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆลอง เอาไปทำทานดูครับ หมูทอดนะครับ หมักไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในตู้นะครับตู้เย็นนะครับ นี่สูตรที่ผมทำกินอยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับก็ อยากให้ผมทำ เมนูไหนของหมูนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมก็ ให้คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเรื่องของหมูนะครับหมูหมูครับ <laughs> ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆนะ ติดตาม นะครับติดตาม เมนูต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำเมนูไหนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันกันแล้วกันครับ ก็ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามา ติชมแล้วก็ คอมเมนต์นะให้กำลังใจ ในช่องของผมนะครับ ผมก็ น้องใหม่หัดทำคลิปนะครับ ก็น่าจะ กล่าวสวัสดี เพื่อนๆ นะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กล่าวสวัสดีเลยครับ สวัสดีครับ